ตรวจสอบสถานการณ์ภัยแล้งนะครับ ตอนนี้หลายพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์เริ่มมีปัญหาแล้วครับ ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยเฉพาะน้ำทำการเกษตร คลองสาธารณะบางแห่งแห้งขอด แล้วก็คาดการณ์กันว่าภัยแล้งปีนี้จะยาวนานมากกว่าทุกปีครับ
เกษตรกรในพื้นที่ตำบลบึงเสนาทอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ต้องขุดบ่อน้ำกลางคลองสาธารณะและใช้มอเตอร์สูบน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงพืชผลทางการเกษตรที่ปลูกไว้ หลังน้ำในคลองแห้งขอดมานานหลายเดือนเนื่องจากปีนี้ฝนตกน้อยและน้ำแห้งเร็วกว่าปกติ ชาวบ้านบอกว่าน้ำที่แห้งส่งผลทำให้เดือดร้อนเพราะไม่สามารถนำน้ำจากคลองสาธารณะมาใช้ได้ ล่าสุดต้องรวมตัวกันขุดบ่อกลางคลองให้เป็นแอ่งเพื่อให้น้ำซึมไหลลงมารวมกันก่อนจะสูบมาใส่พืชผลทางการเกษตรและสามารถสูบน้ำได้ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงน้ำก็จะแห้งทั้งหมด
ก็ต้องรอให้น้ำซึมถึงจะสูบขึ้นมาได้ ก็ได้ลดได้ก็ประมาณร่องหนึ่ง
แต่ยัง ยังหมู่ห้าน่ะเขาสูบเข้ามาก็ยังไม่เคยถึงเลยตั้งแต่พอ
สองร่อง จ้ะ
แป๊บเดียวก็หมด
ยี่สิบวัน
จ้ะ ไม่ถึง <laughs> ชั่วโมงอะก็หมดแล้ว แล้วนี่ก็ยัง ไม่ขึ้นเลย ค่ะ
ก็ต้องรอมันซึมมาใหม่แล้วค่อยสูบใหม่
ซึมมาใหม่ก็
มาแล้วค่อยเปิดแล้วก็ยกกระเอาละทีก็ขึ้นมาที่ไม่ขึ้น
เปิดใหม่ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต่างไปจากชาวเรือนแพหมู่ที่หนึ่งตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองนครสวรรค์ที่ต้องขุดร่องน้ำและกั้นคลองสาธารณะที่เป็นคลองสาขาของแม่น้ำยมเพื่อให้มีน้ำไว้ใช้หลังคลองแห่งนี้เหลือน้ำน้อย ชาวแพบอกว่าปีนี้ฝนตกน้อยแม้จะทำคันกั้นน้ำแต่คาดว่าจะลดลงในเร็วๆนี้และอาจต้องประสบปัญหาภัยแล้งยาวนานกว่าทุกปี นอกจากไม่มีน้ำใช้แล้วเรือนแพอาจเสียหายหนักด้วย
น่าจะเอ่อ น่าจะอีกอีกสักสองสามเดือนนะ น่าน่าจะต้องแล้งน่าจะต้องเจอแล้งแน่นอนเพราะว่า มันเป็นช่วงฤดูแล้งอยู่แล้วอะช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยนะแต่คาดการณ์ว่าน่าจะมีฝนนะปีนี้น่าจะมีฝนไว ถ้าถ้ามันมีฝนไวมาก็โอเคอะเราก็จะไม่เดือดร้อนอะไรใหญ่
จังหวัดนครสวรรค์เป็นจังหวัดลุ่มแม่น้ำพื้นที่ติดต่อระหว่างภาคเหนือและภาคกลาง โดยมีแม่น้ำสายหลักอย่างปิงยมน่านและแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ล่าสุดแม่น้ำสายหลักต่างๆมีปริมาณน้ำเหลือน้อยจนเข้าขั้นวิกฤตทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนโดยเฉพาะน้ำทำการเกษตร จึงพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อหาน้ำมาหล่อเลี้ยง แต่ก็ยังเสี่ยงที่ผลผลิตอาจได้รับความเสียหาย เพราะภัยแล้งปีนี้มาเร็วและรุนแรงกว่าทุกปี